ท่านผู้ชมที่เคารพครับ <laughs> มาอีกแล้วยังอยู่ที่ตลาดอยู่หาทางออกตลาดอยู่พี่น้องอยู่ที่ตลาดสีมุมเมืองครับท่านผู้ชมโอ้โหตีสามนะครับท่านผู้ชม เป็นอันตรายอันตรายโอ้โหพัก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  โอ้โหรถพุ่มพวงกำลังมา เอาผักใส่ถุงพี่น้องแล้วก็ มัดใส่รถนะครับนี่รถพุ่มพวงนะครับผม ตลาดผักตลาดผักพี่น้องโอ้โห เนี่ย เราจะออกทางกำแพงเพชรนะครับตัวนี้รถพุ่มพวงทั้งนั้นเลยพี่น้องแถวนี้ รถยนต์รถยนต์นะครับ นะครับ ว้าวลอกไปเนี่ยทางไปเนี่ยออกทางมุนบอกโอ้ออกตลาดสีเมืองพี่น้อง โอ้ออกมานี่ออกมานี่อ๋อ ป่าอี้ป่าอี้โอ้ยพี่น้อง นี่ไง น้อง เห็นไหมรถพุ่มพวงเต็มเลยพี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้รถตลาดผักพี่น้อง เยอะแยะมากมายพี่น้อง โอ้รถผักไม่ใช่รถพุ่มพวงโถ่รถส่งผัก เต็มเลยพี่น้องโอ้โห คือตลาดสีมุมเมืองเอ้าหลังคาตลาดสีมุมเมืองโอ้โหเอ้ย นึกว่าอะไรนี่หลังคา หลังคาตลาดพี่น้อง นี่ที่เรามองเห็นเนี่ยพี่น้องนะ นี่เราจะพาดูป้าย ตลาดสีเมืองโน่นอยู่ฝั่งโน้นโอ้บ่อบำบัดน้ำเสียตัวนี้พี่น้อง นี่บ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ตัวนี้ เออบ่อบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ย นะป้ายตลาด เออซูมก่อนซูมก่อน มันไม่เห็นพี่น้องเนาะซูมลองดูสิ เออ ปรับแสงหน่อย ตลาดสีมุมเมืองพี่น้องเอ้ย นี่ต้องปรับแสงนะซูมเอาครับ ครับ กดอีกครั้งเนี่ยบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ข้างล่างพี่น้อง ส่วนทางรถไฟฝั่งโน้นพี่น้องนะ อุ้ยฝั่งนี้บ่อบำบัดน้ำเสียทั้งนั้นพี่น้องที่เราเห็นป้ายเนี่ย นะ นี่ฝั่งนี้บ่อบำบัดน้ำเสีย ทางรถไฟฝั่งโน้นพี่น้องกำแพงเพชรหกดอนเมืองมาทางโน้น let's go นี่นะครับ นี่มันจอดถ่ายรถไฟตัวนี้เหมาะเลยนะพี่น้องนะ นี่ถ้ารถไฟมาเนี่ยจอดตรงนี้เลย กลางคืนอ่ะไม่ค่อยปรับเท่าไหร่พี่น้องนะ เข้าสู่เส้นทางอ่ะ ออกไปนี่ก็เข้าสู่ ถนน อ่ากำแพงเพชรหกพี่น้อง มุ่งหน้าไปสู่ เชิดวุฒากาศดอนเมืองนั่นเองพี่น้องนะ ออกจากอ่า ตลาดสีมุมเมืองนะครับรถผักรถผักไปแล้ว โอ้เขาจะมาจอด standby กันอยู่แถวๆนี้พี่น้องนะแต่เนี่ย เยอะมากมายนะเออเห็นไหม รถผักก็นะครับ มาจอดกันอยู่ตรงนี้พี่น้อง standby ก่อนนะถึงฝั่งโน้นพี่น้องนะ ผมออกมานี่ ผมออกขวาไปเลย อ่ามีวัยรุ่นออกไปซิ่งรถพี่น้องไปละ อ่า ไปทางโน้นไปคนละทางตัวเอ้ย เอาทดลองความเร็วพี่น้อง ตกหลุมขึ้นมาแล้วงานงอกแน่ นี่คือทางรถไฟฟ้าสายสีแดงพี่น้อง พอมาแถวนี้เขาก็จะลง มาวิ่ง ทางราบพี่น้องนะเพราะว่าอยู่นอกเมืองแล้ว เขาก็ทำคอกกั้นไว้เพื่อไม่ให้ อะไรนั้นบุกรุกเข้าพื้นที่ได้นะครับนี่ครับ นี่คือ ทางรถไฟฟ้าสายสีแดง ครับ นี่คือพื้นที่ของ ใกล้กับตลาดสีมุมเมืองนั่นเองพี่น้อง พยายามค่ำคืน ศูนย์สามหนึ่งหก ท่านแปรรายงานบนกำแพงเพชรหก ว่าเลยครับไป ไปแล้วนะ